สวัสดีครับ ผมโจ๊กนะครับ หรือเรียกดรโจ๊กก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง Windows Subsystem for Linux นะครับ หรือ WSL ก็เป็นเครื่องมือสำหรับการที่เราสามารถเอา Linux มารันอยู่บน Windows 10 ได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น solution ที่ดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะพัฒนา AI หรือว่าอยากจะเป็น Data Scientist นะครับ แต่ว่า มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่อง Windows นะครับ ก็ก่อนอื่นก็อาจจะต้อง ขอออกตัวนะครับว่าผม ก็เป็นคนที่ใช้เครื่อง Mac มาหลายปีนะครับ แล้วก็เพิ่ง ได้เปลี่ยนมาใช้เป็น Windows นะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังเรียนรู้หลาย ๆ อย่าง แล้ววิธีการทำงานนะครับ ก็กำลังปรับปรุงอยู่เพื่อที่จะมา ทำหรือเขียนโปรแกรมบน Windows ให้ได้เหมือนกับตอนที่เขียนอยู่บน Mac นะครับ แล้วก็ตอนนี้ ก็ทำให้ได้เห็นว่า ในทาง Windows เนี่ยก็มีพัฒนาการมีความ เปลี่ยนแปลงไปมากจากหลายปีก่อนนะครับ โดยเฉพาะทิศทางของ Microsoft ที่มีการ เปิดกว้างนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีมากขึ้นจากยุคสัก หลายปีก่อนที่เราอาจจะคุ้นเคยกัน ซึ่งเป็นภาพที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ระยะหลังเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า Microsoft ก็เริ่มมีเครื่องมือที่ดีๆ ออกมาให้พวกเราใช้กัน ครับ เช่นในตัวอย่างของผมนะครับ ที่เพิ่งเปลี่ยนจาก การใช้ Macintosh นะครับมาใช้เครื่องของ Windows เนี่ย ในหลาย ๆ ครั้งนะครับ ในชีวิตของเรามันก็ต้องมีการตัดสินใจที่ ตัดสินใจยากนะครับ อย่างเช่นว่าเราจะต้องทำอะไรบางอย่าง หรือเราจะต้องเขียนโปรแกรมนะครับ เราจะต้องทำงานหรือว่าเราจะต้อง ใช้เครื่องมือทำอะไรเนี่ยแล้วมันมีเทคโนโลยีให้เลือกมากเนี่ยแล้วเราจะไปทางไหนนะครับ อันนี้ก็เป็น dilemma นะครับ เป็นภาวะที่มันตัดสินใจค่อนข้างยากของการเลือกแพลตฟอร์มนะครับ ผมก็อาจจะลอง outline ออกมานะครับ เป็นเบื้องต้นว่า เงื่อนไขที่คนส่วนใหญ่นะครับ ที่เขาจะตัดสินใจกัน เวลาเขาจะเลือกแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น อันนี้ในกรณีของโปรแกรมเมอร์เลยนะครับ ก็มันคงจะต้องมี Unix สำหรับการ เขียนโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันดับแรก เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับ เว้นแต่ว่าเราจะพัฒนา เฉพาะแพลตฟอร์ม Windows หรือเฉพาะแพลตฟอร์ม Apple หรือเขียนเป็น iPhone App เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นนักพัฒนาโดยทั่วไปก็คงหนีไม่พ้นที่จะต้องมาเลือก การพัฒนาบน Unix นะครับ แล้วก็อันที่2เนี่ยนะครับ ก็สำหรับคนที่ต้องมีการประมวลผลมากๆ อย่างเช่น AI หรือ Data Scientist เนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องสามารถรันอยู่บนฮาร์ดแวร์ที่มีคุณภาพได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือเครื่องเดียวกันนั่นแหละ แพลตฟอร์มเดียวกันนั่นแหละนะครับ มันก็คงจะต้องสามารถทำได้หลากหลายหน้าที่ คือนอกจากที่เรา สามารถเขียนโปรแกรมบนแพลตฟอร์มหรือบนเครื่องของเราได้แล้วนะครับ เราก็คงที่จะต้องสามารถที่จะรันแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ อย่างเช่น Office หรือวาดภาพหรือตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับก็สำหรับบางคนก็อาจจะอยากจะผ่อนคลายนะครับ ก็ในเครื่องเดียวกันเนี่ยก็คงที่จะต้องเล่นเกมได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 4 อย่าง อันนี้ในกรณีของผมนะครับ ถ้าผมจะเลือกซื้อคอมพิวเตอร์ผมก็คงต้องเลือก 4 อย่างเหล่านี้แล้วก็ชั่งน้ำหนักกันว่ารูปแบบไหน หมายถึงว่าแพลตฟอร์มไหนเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ตอบโจทย์ผมมากที่สุดนะครับ ครับก็แพลตฟอร์มแรกที่ผมจะต้องพูดถึงนะครับก็คือแพลตฟอร์มของ Apple หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับMacBook Pro เพราะว่าก็เป็นแพลตฟอร์มที่ผมก็ใช้มาเป็น 10 กว่าปีแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะเปลี่ยนมาใช้เป็น MacBook เนี่ยนะครับ ตอนแรกผมก็เริ่มต้นมาจากแพลตฟอร์มของ Windows ก่อนเช่นกันนะครับ แต่ว่าปีแรกที่ผมเปลี่ยนมาใช้เครื่อง Mac เนี่ยมันคือปีที่มี Mac OS 10 ออกมานะครับ เพราะว่าปีนั้นเนี่ยก็เป็นปีที่ ถ้า หลายคนอาจจะ จำไม่ได้แล้วนะครับ ที่ Steve Jobs เพิ่งกลับมาสู่ Apple อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พัฒนาเป็น Operating System ใหม่ขึ้นมาคือ Mac OS 10 นะครับ ซึ่งก็เป็นการเอา Unix เนี่ยนะครับ มาพัฒนาทำให้มันสามารถใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ความเป็น Unix ของ Mac OS 10 เนี่ยแหละก็คือแรงดึงดูดที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่ทำให้โปรแกรมเมอร์ จากทั่วทุกสารทิศเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้เครื่องMacintosh นะครับ แล้วเข้าใจว่าถ้าดู survey ในต่างประเทศนะครับ ก็จะเห็นว่าโปรแกรมเมอร์คิดว่าเกือบครึ่งหนึ่งหรือน่าจะเกินกว่าครึ่งหนึ่งได้เลยเนี่ย ปัจจุบันโปรแกรมเมอร์เนี่ยน่าจะใช้เครื่อง Macintosh เป็นแพลตฟอร์ม หลักนะครับ แต่ว่าสำหรับประเทศไทยคิดว่าตัวเลขอาจจะยังไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็สาเหตุหลักเนี่ยนะครับ เพราะว่า เครื่อง Macintosh เนี่ยมันมี operating system ที่มันเป็น Unix อยู่นะครับแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับทาง Apple เนี่ยก็ได้ เปิดตัวสถาปัตยกรรมใหม่นะครับที่เรียกว่า Apple M1 ซึ่งเป็นชิปของ Apple เองนะครับ ซึ่งก็เป็นชิปที่มาจากสถาปัตยกรรมของ ARM นะครับ แล้วก็เป็นแรงจูงใจ ที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่กำลังจะเลือกแพลตฟอร์มอยู่ เพราะว่า ชิปของ ARM เนี่ยนะครับก็ ความจริงก่อนหน้านี้ก็เป็นชิปที่ถูกออกแบบมาสำหรับการประหยัดพลังงานหรือการประหยัดแบตเตอรี่นะครับ ก็ถูกใช้งานบนสมาร์ทโฟนแล้วก็เครื่องแท็บเล็ตเป็นหลักนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ความเร็วก็ยังอาจจะยังไม่สามารถเทียบเท่ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ แต่ว่าระยะหลังเนี่ยมันก็มีการพัฒนาที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็ทำให้ชิปของ ARM เนี่ยไม่เพียงแต่ว่าจะกินแบตเตอรี่ที่น้อยนะครับ แต่ความเร็วเนี่ยก็ไม่แพ้ชิปของคอมพิวเตอร์ที่เป็นเดสก์ท็อปหรือแล็ปท็อปหลายอันนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ชิปของ ARM หรือ Apple M1 ที่ Apple เพิ่งเปิดตัวออกมา แล้วก็ปีนี้ก็ได้ยินว่ากำลังจะเปิดตัวเป็น Generation ที่ 2 นะครับ ก็เป็นแรงจูงใจที่สำคัญสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจที่จะเลือกซื้อแพลตฟอร์มอยู่นะครับ แล้วก็ทาง Apple เองเนี่ยก็แน่นอนนะครับ ก็มีแอปพลิเคชันที่หลากหลายนะครับ ก็ในปัจจุบันคือในอดีตเนี่ยอาจจะยังไม่ความหลากหลายอาจจะยังไม่เทียบเท่ากับแพลตฟอร์มทางด้านของ PC หรือ Windows นะครับ แต่หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยแอปพลิเคชันของ Macintosh เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่แพ้ของ Windows เลย โดยเฉพาะถ้าเป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับเรื่องของมัลติมีเดีย การตัดต่อภาพ การตัดต่อหนัง หรือพวกงานกราฟิกนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่แพ้กันเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย Apple เนี่ยก็มีเกมให้เล่นเหมือนกันนะครับ คือถ้าเกมหลายเกมนะครับ ก็สามารถเล่นบนเครื่อง Macintosh ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงในคราวนี้นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ต้องบอกได้ว่าผมได้เลือกไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่มาของการทำคลิปในวันนี้ ก็คือเป็นทางเลือกของการที่ใช้เป็น Gaming Laptop นะครับ มาในการเขียนโปรแกรมแทนนะครับ ก็ Gaming Laptop นะครับ ก็ใช้ Windows 10 นะครับ แล้วก็มันมีความเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ ก็คือว่ามีสิ่งที่เรียกว่า WSL นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงแล้วเดี๋ยวจะเปิด จะ demonstrate จะ demo ให้ดูด้วยว่ามันเป็นยังไงนะครับ คือ WSL เนี่ยทำให้เราสามารถ run Linux นะครับ ซึ่งก็เป็น Unix ที่เวอร์ชันของ Unix นะครับ ที่มีความหลากหลายที่มีความนิยมนะครับอย่างหลากหลายเนี่ยเราสามารถ run Linux บน Windows 10 ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยที่ได้เคยพูดถึงในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือตัว Gaming Laptop เนี่ยมันมาพร้อมกับ GPU นะครับ หรือ Graphical Processing Unit หรือพูดอีกภาษาชาวบ้านนะครับ คือการ์ดเกมหรือการ์ดจอเนี่ย ซึ่งมีตั้งแต่ของยี่ห้อ NVIDIA แล้วก็ AMD แล้วก็อีกมากมายนะครับ ซึ่งในส่วนของ Gaming Laptop เนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัว GPU ที่ทรงพลังนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันบน Windows PC หรือนะครับ ก็มีความหลากหลาย อาจจะพูดได้ว่าก็เสมอกันหรือไม่แพ้ของ Apple นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่เรียกได้ว่าเสมอกันนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็ถ้าใครที่เป็นคนที่จะเล่นเกมเนี่ยแพลตฟอร์มที่เรียกได้ว่าไม่แพ้ใครเลยก็คือ Windows นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเกมแบบระดับ A3 ตัวเนี่ยนะครับ ก็จะต้องถูกพัฒนาขึ้นมาบน Windows เป็นหลักก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าได้รับความนิยมแล้วอาจจะค่อยถูกแปลไปเป็นของเครื่อง Macintosh ซึ่ง Macintosh ก็จะไม่ได้ทุกเกมนะครับ แล้วจำนวนเกมที่มีให้เล่นนะครับ โดยเฉพาะเกมท็อปๆเนี่ยบนเครื่อง Windows นะครับ ก็จะมีอยู่เยอะกว่าของ Macintosh เป็นจำนวนมากนะครับ ครับ แล้วก็ในส่วนที่เมื่อสักครู่ก็พูดถึงนะครับ คือ GPU หรือการ์ดเกมนะครับ หรือ Graphical Processing Unit เนี่ยนะครับ อย่างที่ก็ได้เปิดให้ดูในคลิปที่แล้วเนี่ย มันมีความสำคัญสำหรับคนที่ต้องการประมวลผลข้อมูลเป็นจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะพวกที่ทำ Data Science หรือว่าทำ AI นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะยกตัวอย่างนะครับ เป็นการ์ดเกมหรือการ์ดจอที่มาพร้อมกับ Gaming Laptop ที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับ ก็เป็นตัว NVIDIA RTX 3080 นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ 6,144 CUDA Core นะครับ แต่เนี้ยจะเป็นเวอร์ชันของแล็ปท็อป ถ้าเป็นเวอร์ชันของเดสก์ท็อปนะครับ หรือว่า เวอร์ชันของเดสก์ท็อปนะครับ มันจะใหญ่แล้วก็จะมากกว่านี้อีกนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็อยากให้สังเกตดูว่าพอเราพูดถึงเป็นการ์ดจอเนี่ย เรากำลังพูดถึงตัวเลขที่ อย่างนี้นะครับ ประมาณ 6,000 core นะครับ สามารถ รันทุกอย่างให้มัน parallel หรือขนานกันเนี่ย 6,000 กว่า process พร้อมกันได้ แต่ถ้าเรากลับไปดูนะครับของ Apple เมื่อสักครู่เนี่ยที่เป็นตัว ARM M1 นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่แค่ 8 core เองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้ามันเป็นการ์ดเกมอย่างนี้นะครับ มันจะเหมาะกับการที่เรารันอะไรที่มันต้องการทำหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันอย่างในกรณีนี้เนี่ยนะครับ ก็หมายความว่ามีการคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ 6,000 process วิ่งไปพร้อมกันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เผอิญเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่เหมาะกับการคำนวณสำหรับพวก Data Scientist แล้วก็พวก AI นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็อาจจะต้อง พูดอีกนิดนึงได้ว่า คือความจริงแล้วเนี่ยถ้าหลายปีก่อนเนี่ยบนแพลตฟอร์มของ Apple เนี่ยก็จะสามารถใช้ GPU ของ NVIDIA ได้ แต่ว่าด้วยสาเหตุที่ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นน่าจะเป็นปัญหาของ หรือน่าจะเป็นข้อตกลงทางธุรกิจเนี่ยนะครับ ก็ ทาง Apple เนี่ยก็ไม่สามารถใช้ตัวการ์ดเกมของ NVIDIA มาได้ น่าจะสัก 2-3 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะสามารถกลับไปใช้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใคร แล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนด้วยว่าตัวสถาปัตยกรรมใหม่ของ Apple เนี่ยนะครับ มันจะสามารถ support ตัว GPU หรือการ์ดเกมของ NVIDIA หรือของ AMD ต่อไปในอนาคตได้หรือไม่หรือยังไงนะครับ แล้วก็ไม่เพียงแต่เรื่องของการคำนวณนะครับของ Data Scientist หรือ AI เนี่ยแต่สำหรับคนที่ตัดต่อหนังหรือทำงานกราฟิกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าการที่มี GPU ที่ทรง คุณภาพหรือทรงพลังเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยรันได้เร็วขึ้น ด้วยนะครับ นะแล้วก็เราก็จะเห็นอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าสำหรับคนที่ขุดบิตคอยเนี่ยก็เช่นกันนะครับ เขาก็จะวิ่งหาตัวการ์ดเกมนะครับไม่ใช่แต่ว่าไม่ใช่หาตัว CPU นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยตัวการ์ดเกมแน่นอนนะครับ มันเล่นเกมได้ คือที่พูดถึงการ์ดเกมขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันเป็น อยากให้ข้อคิดว่าเวลาเราจะเลือกซื้อแพลตฟอร์มหรือคอมพิวเตอร์สำหรับทำอะไรเนี่ยนะครับ คือไม่ใช่ดูแค่ตัวของ CPU แต่อยากให้เรามาดูที่ตัวของการ์ดเกมด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีความสำคัญที่อาจจะเรียกได้ว่าไม่แพ้กันเลยนะครับ ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเข้ามาถึงเรียกว่าไฮไลท์ของวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของ WSL หรือ Windows Subsystem for Linux นะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีนะครับของ Apple ที่เอ๊ะโทษนะครับ เป็นเทคโนโลยีของ Microsoft นะครับ ที่ทำให้เราสามารถเอา Linux เนี่ยมารันอยู่บน Windows 10 ได้เลยนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับการที่เอา Linux เนี่ยมารันอยู่บน VMware หรือว่าเป็น Virtual Machine แต่ต้องขอบอกว่าพอเป็น WSL แล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ Virtual Machine แบบธรรมดา แต่ว่ามันเป็น Virtual Machine ที่เรียกว่าเป็น Virtual Machine แบบเบานะครับ หรือว่าที่มันเป็นรูปแบบของ Hyper-V นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ทราบในรายละเอียด แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันรันได้อย่างเร็วนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อกับ Windows อย่างใกล้ชิดมากกว่า ถ้าเกิดเราไปรันอยู่ใน VMware นะครับ แล้วก็บน WSL เองเนี่ยนะครับมันก็สามารถเชื่อมต่อกับ GPU หรือการ์ดเกมในการที่คำนวณได้ด้วยนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วก็ผมก็ได้ demo ให้ดูนิดหนึ่ง คราวนี้ก็จะแสดงตัวอย่างให้ดูอีกนิดหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับตัว WSL เองเนี่ยก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดเนี่ยนะครับMicrosoft ก็เพิ่งพัฒนาจนมันสามารถรัน Graphical User Interface App ของ Linux เนี่ยให้มันมาโผล่บน Windows ได้นะครับ แบบที่อาจจะยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แต่ว่าก็เนียนขึ้นมามากขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมา demo ให้ทุกคนดูเช่นกันนะครับ อันนี้ก็กำลัง demo นะครับว่าเรากำลังรัน WSL นะครับอยู่บน Windows 10 นะครับ ซึ่งอันนี้ให้ไปดูตรงข้างล่างขวานะครับ ก็ถ้าเราอยากจะ run WSL เนี่ยก็จะต้องใช้ Windows Insider Edition นะครับ ซึ่งในตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็น evaluation copy นะครับ ก็เพราะมันเป็น Windows Insider Edition นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่าอันนี้ก็เรากำลังรัน Ubuntu นะครับเวอร์ชัน20.04 นะครับ แล้วก็ whoami นะครับ อันนี้ก็เป็น username บน Linux ก็คือ joke 14 นะครับ แล้วก็ให้ดูว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในโฟลเดอร์ แต่โฟลเดอร์นี้เป็นอยู่ในส่วนของ Windows นะครับ ตอนนี้กลับเข้ามาในส่วนของ Home User Folder ของผมใน Linux แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูว่าเราสามารถกลับเข้าไปในส่วนของ Windows ได้ อันนี้ก็คือส่วนของ Drive C นะครับ เราให้ดูว่ามีไฟล์อะไรอยู่ใน Drive C ของผมบ้างนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวกลับเข้ามาในส่วน Home directory ของผมใน Linux นะครับ จะให้ดูว่ามันมี process อะไรบ้างอยู่ตอนนี้ โดยใช้คำสั่ง top ก็เห็นว่าตอนนี้ก็มีไม่กี่ process เพราะผมยังไม่ได้ run อะไรเลยนะครับ ก็ยังไม่ได้ run อะไรเลย โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ เดี๋ยวจะเข้าไป run Python แล้วนะครับ ก็ใช้ Conda เดี๋ยวขอเปลี่ยน environment ก่อนนะครับ ก็เป็น environment ที่ สำหรับการคำนวณ นะครับ ก็เข้ามาใน Python ละ แล้วก็ import CUDF นะครับ ซึ่ง CUDF เนี่ยก็คือตัวที่ใช้ GPU ในการคำนวณ data frame ก็ import ได้สำเร็จนะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะ demo ในส่วนของการใช้ Visual Studio Code นะครับ <coughs> ก็ผมก็ใช้โค้ด Visual Studio Code Insider Edition นะครับ ก็เปิดขึ้นมาละ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการ run Visual Studio Code บน Windows 10 แต่ว่ามันเชื่อมต่อเข้าไป ใน WSL นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ไฟล์ชุดเดียวกับที่ผมทำวิดีโอคลิปที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะกด play พอกด play มันก็จะถามว่าจะ run ที่ไหน เมื่อกี้ผมก็เลือกว่าจะ run ตอนนี้เลือกว่าจะ run ใน ภายใต้ WSL นะครับ โอเค ก็รันละ ทุกครั้งที่คำนวณเนี่ยมันก็จะส่งไปคำนวณใน WSL แต่ว่าในขณะที่ตัว Visual Studio Code อันเนี้ยมันก็ รันอยู่บน Windows นะครับ โอเค ให้ดูข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นว่า มันเชื่อมกับ WSL นะครับ ในส่วนของ Ubuntu 20.04 ที่ผม เปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนไฮไลท์แล้วนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนไปเป็น Ubuntu อีก เวอร์ชันหนึ่ง อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ ที่ใหม่กว่านะครับ เพราะผมจะแยกฟีเจอร์ที่มันเป็นการ experimental หรือเล่นๆเนี่ยจาก environment ที่ใช้ทำงาน อันนี้ก็จะเป็นตัว Ubuntu ที่ผมใช้ทำงานนะครับ ก็จะเป็น 20.04 แต่ตัวนี้จะเป็น 21.04 เป็นตัวที่ใหม่กว่าสำหรับที่ผมทดลองเล่นๆนะครับ อันนี้ก็จะลองใช้ จะเปิดให้ดูว่า ผมสามารถใช้ Graphical User Interface ของ Linux เนี่ยนะครับบน Windows ได้เลย อันนี้ก็เป็นโปรแกรม Nautilus นะครับ ซึ่งก็ อันนี้ก็จะรันอยู่บน WSL แล้วก็แสดงเป็นตัว Graphical User Interface ออกมาบน Windows เลย อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวสัก ไม่ถึง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ สร้างเสียงฮือฮาพอสมควร แต่ว่าก็ยังมีหลายอย่างที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็เปิดที่เป็น gedit นะครับ ก็เป็น Graphical User Interface เช่นกัน เราก็ให้ดูข้างล่างเนี่ยนะครับว่าตัวใน taskbar ก็มีไอคอนขึ้นมาเหมือนกันเป็นรูปเพนกวิน มัน integrate เข้ากับ taskbar ของ Windows 10 เลย นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวนี้ก็น่าตื่นเต้นพอสมควรนะครับ Run Firefox บน Linux แต่ว่าแสดง Graphical User Interface ออกมาบน Windows 10 ได้เลย นะครับ แล้วก็ ในกรณีนี้เนี่ยก็ สามารถเล่นคลิปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ มีเสียงด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็อยากให้สังเกตอย่างหนึ่งว่า มันยังไม่100%เพราะว่าก็เห็นว่ามันมี pixelation คือตัวหนังสือมันหรือกราฟิกมันเป็นเหลี่ยมๆพอสมควร นะครับ แต่ว่า ถ้าดู Nautilus หรือ Gedit เมื่อสักครู่นี้มันจะ smooth กว่านะครับ แต่ว่าคืออันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่เราเริ่มสามารถเอา Graphical User Interface ของ Linux เนี่ยมารันบน Windows 10 ได้ครับ ครับ แล้วก็บทสรุปนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คือว่า Windows 10 นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีสำหรับโปรแกรมเมอร์นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เคย คุ้นเคยกับ Macintosh มาหลายปีอย่างเช่นผมเนี่ยพอเปลี่ยนมาใช้ Windows 10 นะครับก็เรียกได้ว่าก็อาจจะใช้ช่วงเวลาปรับตัวในช่วงแรก แต่ว่าตอนนี้ก็สามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ เกือบเท่าเดิมและหลายอย่างเนี่ยก็ทำได้มากกว่าเดิมตอนที่อยู่บนเครื่อง Macintosh อีกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือ Gaming Laptop เนี่ยที่มันมาพร้อมกับ GPU ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ดีมากนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรม เพราะว่าอันนี้ก็คิดว่า น่าจะเป็นจุดอ่อนของเครื่อง Apple ในตรงนี้นะครับ ที่ ยังไม่สามารถใช้ GPU ของ NVIDIA ได้นะครับ แล้วก็ WSL เนี่ยนะครับก็ เป็นประสบการณ์ที่ดีสามารถทำให้ run Linux อยู่บน Windows ได้เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถทดแทนประสบการณ์ของUnix บนเครื่อง Macintosh นะครับ แล้วก็หรือแม้กระทั่งการ run Linux เองด้วยนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ของ WSL เนี่ยก็ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มีอะไรใหม่ออกมาทุกสัปดาห์เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็อาจจะหลายคนถ้าเกิดคุ้นเคยกับภาพของ Microsoft สัก หลายปีก่อนสัก10 ปีก่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นภาพหนึ่งที่มันค่อนข้างจะแตกต่างกับภาพ ระยะหลังนะครับ ซึ่ง Microsoft ในระยะหลังเนี่ยก็ อาจ ต้องก็ถูกมองว่ามีความเปิดกว้างในเรื่องของเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับ แล้วก็หลายอย่างที่นักพัฒนาพวก software engineer เนี่ยใช้กันเนี่ยนะครับ ก็เป็น Product แล้วเป็นผลงานของ Microsoft นะครับ ซึ่งก็ Microsoft ในระยะหลังเนี่ยก็ อาจจะต้องถูกมองว่ายอมรับเรื่องของ Open Source เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับ Unix อย่างที่ว่าก็พัฒนา WSL ขึ้นมาทำให้สามารถ run Linux อยู่ในWindows ได้เองเลยนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งเนี่ยคือถ้าเกิดมีคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเราไม่ run Linux ไปเลยเนี่ย คืออาจจะต้องตอบว่าคือสาเหตุหลักๆนะครับ ก็เพราะว่า ปัญหาของการ run Linux เนี่ยก็คือการ set up แล้วก็ฮาร์ดแวร์นะครับหลายอย่างนะครับก็ยังไม่ถูก support โดย Linux ก็คือยังไม่มี driver ออกมานะครับแล้วก็อย่างเช่นในกรณีของตัวแล็ปท็อป gaming laptop ของผมตอนนี้นะครับก็คือ ก็ยัง ไม่มี ยังไม่สามารถไม่มี Sound Driver นะครับคือถ้าใช้ Linux โดยตรงเนี่ยนะครับก็จะยังไม่มีเสียงนะครับแล้วก็ Linux ก็ยังขาดตัวแอปพลิเคชัน หลายอย่างนะครับ แล้วการที่ต้อง reboot กลับไปกลับมาระหว่าง Windows กับ Linux เนี่ยมันก็กินเวลา เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยคิดว่า WSL เนี่ยนะครับก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สามารถ ทดแทนได้ครับ